สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็ใน Minecraft ทดสอบให้พี่เคนแปลงร่างเป็นเหล่า Cameraman แล้วไปสู้ วี เอส กับเจ้าพวก Skibidi Toilet แล้วพี่เคนจะอัปเกรดตัวเองได้เลเวลไหน ถ้างั้นไปลองเล่นกันเลย โอ้โห
อะอะไรนะพี่เคนพี่เคนไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้นี่นะอ้อมจะดัดแปลงให้พี่เคนกลายเป็นเจ้าพวก
นี่ดูดิ
Cameraman เหรอ
ใช่แล้วโมเดลพวกเนี่ยพี่เคนจะต้องแปลงร่างแล้วเข้าไปสู้กับเหล่า Cameraman นะ
โอ้โหแต่ละคนนี่มันเท่ขนาดเลยดูสิ Cameraman ก็มาเลเวลศูนย์นะ
ตัวล่างนี่ก็จะเป็นปลดล็อก Cameraman ตัวปกติ ตัวนี้ก็จะเป็น ที วี Chef หรือว่า ที วี Woman เลเวลเจ็ดถึงจะแปลงร่างได้นะ
โอ้เลเวลเจ็ดเลยแปลว่าโหดอยู่นะ
แต่ละตัวก็จะมี ability แล้วก็ skill ไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น Titan ที วี Man
โอ้โหดูท่าปล่อยแสงเขาสิอย่างเท่
ต้องเลเวลสิบสองนะ และนี้ก็จะเป็น ที วี Man ต้องเลเวลห้าถึงจะแปลงร่างได้
มาครบแก๊งเลย
ส่วนตรงเนี้ยเขาว่าคือ Titan Cameraman อัปเกรดนี่เลย Titan Cameraman ต้องปลดล็อกที่เลเวลสิบสอง
โอ้โหจะเก็บถึงไหมล่ะเนี่ย
ไอ้ถึงอยู่แล้วแป๊บเดียวก็เลเวลสิบสองแล้ว Survivor แป๊บเดียวแค่นั้นล่ะ แล้วตัวนี้ก็คือ Hero Camera Person หรือว่า Parker Man ของเรานั่นเอง
ว้าวพระเอกของเรา
ส่วนนี้ก็จะเป็น Big ที วี Man ต้องเลเวลเก้ากันนะ
โอ้โหกี่จอนะ
และนี่ก็คือ Titan Speaker Man
โอ้ยนี่ไงคนโปรดพี่เคน
นี่ดูดิ ดู skill ก่อน โอ้โห skill มันก็แบบว่าแทบจะยิงไฟได้ละมั้งเนี่ย
โอ้ยระเบิดระเบ้อน่าดูเลย
แล้วตัวสุดท้ายก็คือ Big Speaker Man ซึ่งก็จะต้องเลเวลสามถึงจะแปลงร่างได้นะ
อุ้ยดูสิเขาโดนลุมขนาดนี้ยังสู้ไหวอีกเหรอ
เอาล่ะ เราจะลองทดสอบพี่เคนดู ให้พี่เคนแปลงร่างเป็น Cameraman ก่อน
เฮนชินมาแล้ว Cameraman level ศูนย์
ไว้อย่างเท่อะพี่เคน พี่เคนเป็น Cameraman แล้ว
เฮ้ยไหนจะขอซ่อมนี่
เฮ้ยเตะต่อยได้ด้วยเหรอ
นี่เตะเลยเตะเลย
อุ้ยใช้แสงได้ด้วย อุ้ยสุดยอด
นี่ไงเจอพลังกล้องถ่ายวิดีโอหน่อยนี่ไงนี่นะ
เอ่อในมีพลังส่องแสงได้ด้วยเหรอ
เฮ้อเฮ้ออ้อตุย
เดี๋ยวก็เลือดมันน้อยเพราะว่าเลเวลมันยังน้อยอยู่
หลับเสบย ถ้าอย่างนั้นต่อไป Big Speakerman มาแล้ว
นี่เลย ลองมาดู skill ของเขาสักก่อนเตะต่อยได้
นี่ไงเตะเตะเลยเตะเลยเออทางข้างๆเขาน่ากลัวจุงเขาไม่ได้ให้เตะอย่างเดียวนะเพราะเขาปล่อยคลื่นเสียงได้
<laughs> ปล่อยคลื่นเสียงให้ลอยตัวได้
นี่นะ เป็นไงล่ะเท่เปล่า
ว้าว สุดยอด
เฮ้ยไอ้เจ้าโถส้วมตัวเปียก
โลกแพ้สุดยอดโลกแพ้
เดี๋ยวได้เจอเตะนี่ไงนี่นี่จะ
ตัวเดียวไม่พอเอาไปหลายๆตัวก่อนโอ้ยโถส้วมมันยืดหัวไปฉกเลยด้วย
คลื่นเสียง นี่ไง เตะต่อยเตะต่อยนี่เป็นไงล่ะ ด่าหน้าเข้ามาเลย
โอ้ยเท่มากเท่มาก โอ้ลูกพี่เท่มากเลย
นี่เจอขึ้นเสียงโอ้โหลอย
อีกรอบอีกรอบลูกพี่ อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
<laughs> หูแตกไหมล่ะน่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
นี่ไงนี่รัวๆไป
โอ้ damage บุกซะด้วย
อ้าวสลามมาไงเนี่ยโถส้วมเกิดไปเป็นสลามเฉย
เกิดใหม่กลายเป็นสลาม
<laughs> เรียบร้อยบอกแล้วพลังแห่งธรรมะย่อมชนะธรรม
รู้สึกว่าทุกตัวจะเตะต่อยได้นะ แล้วก็นี่เลยแปลงร่างเป็นทีวีแมน
ว้าวมายังหล่อนะ
เตะต่อยได้เหมือนกัน
นี่ไงแต่ดูท่าทางเออทำไมเขามี skill เดียวนี่ฉายแสงสีม่วง
ว้าวใช้แสงสีม่วงได้ด้วย ออร่าแบบแผ่ขยายวงกว้างมากเลยนะ
แล้วเขา warp ไม่ได้แล้วเนี่ยนี่ไงต่อยเลยต่อยเลย
อ๋อไม่มี skill warp
อ้าวเฮ้ย แย่โดนลุมแล้ว
แต่ว่ามี skill ฉายแสงอยู่นะ
นี่ไงฉายแสงเนี่ยตาบอดไหมอือหือรุนแรง
โอ้ยเท่มากเท่มาก คิดดูดิถ้าแบบว่าสามารถแปลงร่างพร้อมๆกันได้หลายๆตัวเนี่ย
นี่แหละ
มันจะเท่ขนาดไหนนะถ้ามีเพื่อนเข้ามาเล่นในเซิร์ฟด้วยนะ
แล้วก็ต่อไป มาเลย ที วี Woman
นี่ ที วี Woman
เออถอดหัวไม่ได้
ทัดพอไม่ได้แต่ว่าใช้แสงไฟได้
โอ้โหทำไมครับถึงฉายเป็นสีส้มแล้วเนี่ยแสบตาดีเหมือนกันนะ
ก็จะติดไฟไงเดี๋ยวดูอีกทีนะ อันนี้เตะต่อยอยู่
ไอ้ลุมผู้หญิงอ่ะไอ้นี่แหละนี่แหละมันอาจมาลุมผู้หญิงนี่แหละเจอฉายแสงรัวนี่เป็นไงล่ะ
โอ้ยตัวติดไฟเลยอะดูดิ
แสบตาใช่ไหมล่ะ
อุ้ยเท่เท่เท่อีกรอบอีกรอบพี่เคน
อีกรอบวะนี่ไงนี่อุ้ยไฟไหม้เลย
โอ้ยไฟลุกเลยอะ Skibidi Toilet อะไฟลุกที่ตัวเลย
ว้า โหดเกินมาแล้ว Big ที วี Man
ทำฉายแสงอะยังเตะต่อยแล้วก่อนใช่ป่ะ warm เครื่อง warm เครื่องก่อน
นี่เจอฉายแสงโอ้โหห้าจอเลย
ว้าวดูสิสว่างโล่เลยนะ ไม่ต้องเปิดไฟเลยอะ
ตาไม่บอดให้มันรู้ไป
<laughs> ยืมไฟก่อน <laughs> ถ้าอย่างนั้นสู้กับเจ้า
มา
toilet ตัวใหญ่แล้วกัน
นี่ไงเจอเตะเจอต่อยกันนี่นี่ไง
ใช้แสงเลยใช้แสงเลย
ทำให้ตายฉายแสงนี่เป็นไงล่ะเจอจ้าซะเหลือเกิน
อ๋อไร้กาดไร้กาด ใช่แสบตามากเลยอ่ะ อีกรอบอีกรอบ
ไอ้มาดิไอ้จะเปียกนี่นะนี่นะเจอเล็บขบตะตุ่มนี่ไง
เฮ้ยถ้าสู้ไม่ทันเนี่ย ตุยนะเพราะว่า Skibidi Toilet แต่ละตัวเนี่ยโหดอยู่
เฮ้ยแต่เขาเริ่มถึกขึ้นแล้วนะแสบตาดิแล้วก็ต่อไปคาเมล่าปักเกอร์แมนนี่ไงพร้อมที่ดูดซ่วมคู่ด้วย
เฮ้ยเท่มากเลยตัวเนี้ย
นี่แหละหมุนติ้วหมุนติ้วนี่ท่าเดียวกับบรูซลียาฮ
โอ้ โอ้ยควงสว่านได้ด้วยเหรอหมุนเป็นลูกคางเลย
ู ปกติเขาจะเอาปั๊มนะอันนี้ไม่ปั๊มนะอันนี้หมุนแทนนะ
สู้กับดีเจ Skibidi Toilet เป็นไง
หมุนติ้วยาฮู หมุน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 เป็นลูกข่างเบเบดเลย
เฮ้ยสู้ไหวเปล่าตัวเล็กกว่าตั้งเยอะหุยล้มได้ด้วย
นี่นะ เรียบร้อย
สามารถล้มดีเจ Skibidi Toilet ได้ แล้ว Police Toilet ล่ะ
เฮ้ยไอ้ตำรวจตัวเปียกไม่กลัวหรอกนะนี่นะเจอที่ดูดส้วมแล้วก็หมุนติ้ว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 
โอ้ยนี่ถ้าไม่ตายนายเหรอสุดยอดไปเลย
เท่ดิ
อัพเลเวลถึงเลเวลสิบสองแล้วใช่ไหม
มาต่อไปไททันทีวีแมนอัปเกรดโอ้ยมาถึงก็แล้วอัปเกรดแล้วเหรอเนี่ย
อันนี้อัปเกรดแล้วใช่เปล่า
อัพแล้ว
โอ้โห
<laughs> ดูแบนๆ
ดูหน้าจอด้านข้างดิ นึกว่าเครื่องคิดเลข
นี่ไงเป็นไงท่าฉายแสงไปแสบตาปะล่ะ
โอ้สุดยอด
นี่ไงฉายแสงสีแดงก็ได้
อ๋อเปิดโหมดฉายแสงสีแดงได้ด้วย
ว้าวท่าจะโหด้
โอ นี่นี่ดูสักก่อน
เฮ้ยไอ้เจ้ากริด
อุ้ยพอโดนโหมดฉายแสงสีแดงปั๊บไปปุ๊บเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยแล้วเจ้าพวกมดพวกบวกพวกนี้
อุ้ยถ้างั้นต้องเอาแบบพวกบอสไปสู้ดีกว่ามั้ง
นี่แน่เจอท่าโจมตีฉายแสง
นี่เลย เอาส้วมตัวใหญ่ปา
ถ้างั้นต้องทาไม่ตายหน่อยนี่ไงโอ้โหเรียบร้อยเลยตายหมู่เป็นหมู่คณะ
อันนี้ไปอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย ไอ้เจ้าใบเลื่อยมาไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนครูดาว
เอ้ยมีการหลบมีการหลบมีการถอย
ไอ้นี่แน่ฉายแสงเลยนี่แสบตาไหม
เอาเลยเน้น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 
เฮ้ยไม่ตายเหรอเฮ้ยนี่ไงเรียบร้อย
นานหน่อยเลือดเกือบหมดตัวแล้วใช่ไหม
หลับเสบยเลยทีเดียวต่อไปนี่ตัวโปรดของพี่เคนไททันสปีกเกอร์แมนอัปเกรดมาพร้อมกับปืนคู่ด้วยนะโอ้โหดูยิงดิลูกเบลอเลย
อันนี้เขาอัปเกรดแล้วเหรอ
นี่อันนี้ท่ายิงธรรมดานะส่วนอันนี้ท่าไม้ตายนี่หมุนติ้ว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 
โอ้โห นี่ท่าประจำของเขาเลยนี่นะ
อย่างเท่
ลองดิ ลองดิลองก่อนลองก่อน
เฮ้ยทำไมมาเยอะจังนี่นะยิงเลย
เฮ้ยมันเป็นไททันก็ต้องสู้ได้หลายตัวแน่
เฮ้ยลอยด้วย ยิงธรรมดาก็ลอยแล้วเป็นไงล่ะแล้วก็หมุนเจอท่าไม้ตาย
เฮ้ย ยิงโดนยิงโดน หมุนด้วยโอ้ยอย่างเท่เลยอะดูดิ
โอ้ยยังโหดใครจะมาสู้กับพระเอกได้เอาเฮ้ย
งั้นเอาจีแมนไปดิ
เอ้ ยจีแมนมาเดี๋ยวเดี๋ยว cooldown cooldown นี่นะเจอต่อยกันนี่ยิงรัวๆเลยเอ
ไว้ <laughs> จีแมนมีออร่าด้วยเหรอ
อ โอ้โหอะไรเนี่ยมันมาแสบตาขนาดนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนนี่จะทำให้ตายหมุนควันสว่าง
<laughs> ทำไมจีแมนมีออร่าด้วยอ่ะ
หน้าดิอุยทาอะไรของมันเนี่ยเฮ้ยขี้โกงเดี๋ยว stop รอแป๊บ
<laughs> หมุนติ้ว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 
เฮ้ยทำให้ตายยาฮูเรียบร้อย
ว้าสุดยอดเลยไหนนี่เจ๋งใช่ไหมเลยไททันสปิเกอร์แมน
จะสู้พระเอกได้ยังไงล่ะแล้วก็ต่อไปไททัน Cameraman อัปเกรดเป็นเวอร์ชันถือค้อนด้วยนะ
อ๋อ
แต่เหมือนเขาจะลืมปืนไว้ที่บ้านนะ
ดูค้อนดิเวลาเขาตีแล้วอ่ะมันจะมีเอฟเฟกต์แบบควันสีฟ้าๆออกมาด้วยแหละ
นี่ เจอท่าขอพลังงานหน่อยโอ้ยลูกยังใหญ่
โอ้โห คนขอพลังงานแบบว่าโอ้รัศมีวงกว้างมากเลยนะ
นี่ไงอีกลูกนึง แสบตาปะล่ะคนปล่อยยังแสบตาเลย
ลองดิลองกรีดดิกรีด toilet ดิโอ
นี่ไงโอ้โหเป่าซะเหลือเป็นฝุ่นเลย
้ สบายสบายมากเลยล่ะ ชิวๆอ่ะเฮ้ย
แค่ค้อนทีเดียวก็ตุยแล้ว
มันโกงไปหรือเปล่าอ่ะ
มามาด้านหน้าเข้ามานี่นะทุบหน่อยเจอทุบเจอท่าขอพลังงานเรียบร้อย โอ้ยไม่ตายเหรอ
โอ้ยมันเจิดจ้ามากเลยมันมองไม่เห็นอะไรแล้วนั่นน่ะ
ไม่ได้มองไม่เห็นเลยเลย
ว่าสุดยอด
เรียบร้อย
ต่อไปก็นี่เลยให้สู้กับบอส
อ้าวเฮ้ยนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
บอส Scientist Toilet
เฮ้ยมาไงเนี่ยดูฟันดิฟันเป็นฟันกระต่ายด้วยนี่นะทุบเลย
เออมันมีหลอดเลือดนะระวังนะ
ไม่นะไม่กลัวหรอก นี่เจอทุบอีกทีนึง
ได้อยู่ได้อยู่
ทำไม cooldown มันนานจุง
<laughs> เฮ้ยต้องให้เวลา
นี่เจอท่าขอพลังงานฉายแสงเรียบร้อย
cooldown หน่อย โอ้ยแจ่มมากพี่เคนไว้ถือว่าโหิดมากเลยนะเลเวลสิบสองเนี่ย
ส วๆน่ะ เขาแบบโหดกว่านี้ได้ป่ะ
ได้เลยเอาไปเลยเบ้นสองตัวไปเลย
ฮะ จริงนี่เออเออเยอะเกินเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ ตะลุมบอลไปเลย
เจอท่าขอพลังงานก่อนโอ้โหแสบตาสู้กัน ต่างคนต่างแสบตา
ลุยไปเลยไม่ต้องห่วง
น้อยแน่ไม่ยอมหรอกเจอขอหน่อยไม่ทุบหัวทุบหัว
อย่าไปเกรงใจมัน
เจ้าแสงที่จะมองแทงแล้ว
<laughs> ยัง
นี่แน่
จีแมนยังอยู่
เรียบร้อย
เฮ้ยจีแมนยังอยู่เร็วเข้า
แล้วนายก็จะตามเพื่อนไปติดติด
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยนี่แน่นี่แน่ไงเงือบ
ว้าวในความรู้สึกแปลงร่างเป็นไททัน Cameraman มันดีอย่างนี้นี่เองอะ
สุดยอดไปเลย
โอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราก็รีวิว mod ของ Skibidi Toilet ไปแค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบ mod แปลงร่างแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย